ติครับผม
สี่มิติเดี๋ยวก่อนสามมิตินี่คือสัมผัสได้
ใช่ครับผม
สี่มิตินี่ยังไง
สี่มิตินี่คือจะมีเรื่องของกลิ่นเข้ามาด้วย
โอ
อ่าพอพูดถึงก้ลิ่นธูปอาจจะมีกลิ่นธูปพูดถึงกลิ่นดอกไม้อาจจะมีกลิ่นดอกไม้มา
เฮ้ย
อ่าแล้วมีแบบผีมาจับตัวเฮ้ยจับ
เออ
อย่างนี้ป่ะ
ต้องต้องเข้าไปติดตามในโรงละครครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ไม่มี
ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับผม
อ่า
ครับอ่า
ชูมือชูมือนะไปดูหรือเปล่าซื้อบัตรยัง
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะอ่าไปซื้อได้นะฮะ
เออ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
มาถามถึงความรู้สึกดีกว่าที่ได้กลับมาเยือนเวทีเดอะสตาร์นี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ตื่นเต้นนะ
ใช่ตื่นเต้นมาก
อืม
ก็ ครับตื่นเต้นเมื่อกี้คือมาขึ้นขึ้นมาร้องคือปกติก็มีโอกาสได้ไปแบบว่างานอีวงอีเวนต์หลายๆที่แล้วแหละใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาร้องเวทีนี้ก็คือแบบว่ามันตื่น
ใช่ครับผม
บรรยากาศเก่าๆกลับมาคือแบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแบบเราก็เหมือนกับพอได้มาถึงกับรู้สึกเหมือนตอนที่เรามาประกวดเนาะ
เต้น ใช่ ใช่ ครับและที่สำคัญคือพี่โจพี่มาพี่เพชรไม่ได้แก่ขึ้นเลยครับ
อืม
เออเซ่
ยัง ยังสวยยังหล่อเหมือนเดิมครับ
ยังสวยยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
งั้นจัดให้จัดให้
ครับ
เฮ้ยอะไร
ก่อนเลย
อะไรครับ
ไม่ได้แก่ขึ้นเลยบอกว่าอันเดิมแก่อยู่แล้วหรือยังไงพูดอะไร
มาอายุไม่ได้เยอะขึ้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวจัดให้เลยคนแรกเบาๆก่อน
ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย ฉันจะโดนว่ะถ้า
ท่านแรกเบาๆก่อนเดี๋ยวจัดพี่เพชรให้ก่อนเลยเออพี่เพชรครับมีอะไรอยากจะบอกน้องๆนิดนึงไหม
เออพี่เพชรก่อนเลยพี่เพชรก่อนเลย
คิดเลยว่าจะเบา สวัสดีครับเซนยินดีที่ได้เจอเซนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เซนสบายดีไหมครับ
เซนสบายดีครับผมแต่แต่เซนเซนมีเพื่อนมาด้วยนะครับพี่เพชร
รีบรีบโบยเพื่อนก่อนเลย
อ๋อ
มาด้วยลิศมาด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อมาใครอ่ะเตี้ยๆเนี่ย
พี่ครับโดนตรงเตี้ยๆนี่แหละ
พี่เพชรไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาสูงขึ้นกี่เซน
สามเซน
ภูมิใจเสนอมากครับ
เย้
แต่ก็ยังนับว่าเตี้ยอยู่
เอออ่ะเข้าเรื่องดีใจที่ได้เจอน้องๆทั้งคู่นะครับแล้วก็เฝ้าติดตามดูว่าผลการของของของน้องเป็นไงบ้างนะครับก็ดีใจที่ทั้งสองคนมีอะไรอ่ะมีพัฒนาการแล้วก็มีมีแฟนเพลงที่เยอะแยะ
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้ฟังเพลงของฤทธิ์เป็นเพลงที่มีสีสันมากเพราะเพราะใช้สีตลอดเลยใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่สิครับใช่สิ
ใช่สิครับใช่สิครับ
เอาล่ะขออวยพรให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
คร
ครับพี่
ขอบคุณ
ับ
มาครับ
ครับ
ภาคภูมิใจแทนนะคะเอ่อเซนชีวิตก็คงจะดีขึ้น หลังจากที่เราได้รู้มาว่า ชีวิตดีขึ้นไหม
ครับดีขึ้นครับผมอืม
ดีขึ้นมากนะคุณพ่อโอเคแล้วนะ
ใช่ครับผม
คุณพ่อไม่ต้องทำงานแบบนั้นแล้ว
ก็ก็ยังก็ยังทำงานอยู่แต่คือตอนนี้คือย้ายที่ย้ายมาอยู่ที่อะไรที่ดีขึ้นแล้วครับ
อืม ดีมากค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆด้วยกันแล้วหวังว่าก็นี่แหละคือสิ่งที่เอ่อเซนได้ฝ่าฟันแล้วก็ทำจนสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะหน้าตาเปลี่ยนไปเนอะไปทำอะไรมาเปล่าก็ไม่รู้
เปลี่ยนไปในทางที่ดีใช่ไหมครับ
หล่อขึ้น ใช่ถูกต้องทางที่ดี
ครับ
ฤทธิ์คะเสียดายที่จะเป็นหมอไหม ฉันว่าพ่อแม่เธอคงเสียดายแย่เลยนะอาจจะไม่เป็นไรนี่ก็คือเอ่อเส้นทางที่พระเจ้าได้ขีดเส้นมาแล้วเอ่อคนเราเนี่ยนะคะมันมีเส้นทางของตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะนะดังนั้นเนี่ยสนุกกับมันให้เต็มที่นะฮะทั้งสองคนฤทธิ์ดีขึ้นมากๆเลยร้องเพลงแล้วพี่เชื่อเลยว่าเป็นนักร้องมืออาชีพมากๆเลยทีเดียว
ขอบคุณพี่มาร์คครับพี่โจ
ก็ต้องต้อง ขอบคุณแทนนะครับแทนนามสกุลเดอะสตาร์ที่ทั้งสองคนก็สร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าการเป็นเดอะสตาร์นี่ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะไม่ได้เกี่ยวกับความจนความรวยไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษาว่าต้องเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมันเกี่ยวกับการตามล่าความฝันของเราการก้าวที่ไปสู่คว้าดาวมาประดับตัวเราแล้ววันนี้ทุกทั้งสองคนก็เป็นดาวสองคนเคย หวังว่าตลอดเวลาว่าสักวันจะมีคอนเสิร์ตมีคนถือป้ายมีแม่ยกมีทุกอย่างมีแฟนคลับและวันนี้ก็ได้ในสิ่งที่ทั้งสองคน ฝ่าฟันมานี่คือความพยายามนี่คือความตั้งใจนี่คือสิ่งที่เยาวชนไทยควรจะทำตามนะครับและพี่ขอบอกว่าดีใจกับการสูงของฤทธิ์สามเซน แต่ว่า แต่เท่าที่เท่าเท่าที่ทราบเนี่ยมันมีแผ่นยางที่เสริมส้นอยู่สามเซนเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณพี่เจอครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเท่ากัน
นี่
เราเท่ากัน
เออ เออเออเพี้ยเลย นะนี่แหละคือความภาคภูมิใจของเรานะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเดอะสตาร์แต่พวกเขาทั้งสองคนก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่บนเส้นทางสายนี้และวันนี้เราได้ร่วมภูมิใจกับเขาสองคนพร้อมๆกันฤทธิ์และเซนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย เอาล่ะอ่ะได้พบรุ่นพี่ไปแล้วนะฮะต้องบอกอีกสักครู่หนึ่ง เราจะได้ลุ้นพร้อมกันทุกประเทศแล้วนะฮะว่าเจ็ดคนที่จะได้ไปต่อเป็นใครกันบ้าง
เมื่อวันนี้ครับผมโอ้โหการแข่งขันสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่วันนี้ตอนนี้ครับเราจะไปดูกันว่าเมื่อก่อนและหลังการแข่งขันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งแปดคนบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่พวกเขาทั้งแปดคนได้ทำนั่นก็คือการไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มใหม่ของรุ่นพี่จากเวทีเดอะสตาร์เจ้าของรางวัลขวัญใจมหาชนสองปีซ้อนจากเวที Nine Entertain Award บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดรักนะคะ
โอ้โหไอดอลเลยครับเพราะว่าพี่เขา พัฒนาตัวเองตลอด
เจ๋งมากในในเรื่องของการร้องเราสามารถดึงดูดคนได้ดีมาก
เสน่ห์ค่ะแล้วก็การที่เขาแบบ เอาคนอยู่อย่างเงี้ยคือคนเยอะมากนะคะ
พี่บี้เข้าถึงอารมณ์เพลงทุกคำอะค่ะ
คนจะร้องเพลงก็ต้องแบบนี้มันมาจากข้างในก่อน
และเมื่อวานนี้คนไทยทั้งประเทศก็ได้เห็นผลงานของพวกเขาทั้ง แปด คน กับการแข่งขันครั้งแรกของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด กันไปแล้ว ซึ่งคนที่กวาดคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปได้มากที่สุดถึง สามสิบสอง คะแนน นั่นก็คือนด
แค่ได้อยู่แปดคนก็ดีใจจะตายอยู่แล้วค่ะ คือไม่เคยฝันว่ากรรมการจะชอบ หรือได้ร้อยเสียงไม่เคยเลยค่ะคือก็นทำเต็มที่แล้วก็ดีใจที่แบบเขาก็เห็นว่านทำเต็มที่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับที่สองได้ไป สิบหก คะแนน นั่นก็คือกวางซึ่งสวนทางกับผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ที่เธออยู่ในสองอันดับสุดท้าย
ดีใจค่ะที่มีคนเขียนชื่อหนู ในร้อยเสียงอะค่ะในห้องส่ง ก็หนูดีใจเพราะว่าคะแนนหนูน้อยตลอดเลย
ส่วนซีวีและเนสก็ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปเท่าๆกัน สิบสาม คะแนนมาเป็นอันดับที่สาม
ก็ก็โอเคค่ะหนูไป feel มากเกินไปค่ะไปอินกับเพลงมากเกินไปจนลืมเรื่องร้องแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด
ก็แปลกใจครับแปลกใจทำไมวันนี้ไม่โดนด่า ทำไมทำไมมันมันมันได้เยอะเท่าพอกับน้องซีวีครับน้องโอ้โหสุดๆพลังสุดยอดเลี้ยงเสียงร้องเสียงก็เพราะครับก็ก็ดีใจครับข้างในใจในใจก็ดีใจแต่ว่าเราต้องปรับปรุงขึ้นอีกเยอะครับ
สำหรับจูเนียร์กับเพลงจังหวะช้าๆของเขาก็ได้คะแนนไป สิบเอ็ด คะแนนมาเป็นอันดับที่ห้า
ร้องช้ายากอยู่แล้ว <laughs> มีเต้นมาก็คูณสองก็เลยกดดันนะครับก็เลยออกจากสีหน้าครับคงเห็น
และอันดับที่หกได้ไปเจ็ดคะแนนนั่นก็คือแอม
ก็ทำเต็มที่สนุกสนานยังยังคิดอยู่ในใจว่าเราทำได้ ยังดีไม่พอหรือเปล่า
และการเปลี่ยนแนวเพลงของตูมตามกลับทำให้เขาได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปเพียงห้าคะแนนเท่านั้น
อาจจะเป็นว่าผมตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่าเสียงมันควบคุมเสียงไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยครับออกคนแรกด้วยมั้งกดดันผมว่าเวทีนี้มันขลังไงไม่รู้ ตอนแรกที่มาก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับแต่รู้สึกแบบว่าพอเห็นเวทีแล้วก็แบบว่าอุ้ย ทุกครั้งเราก็ใจเต้นทุกครั้งครับ
ส่วนอันดับสุดท้ายคือ Apple ซึ่งได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปเพียงสามคะแนนรวมทั้งยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากพี่ๆทั้งสามท่าน
ครั้งนี้หนักมากค่ะ <laughs> ยิ่งเขาคอมเมนต์แรงเท่าไหร่มันทำให้เรายิ่งอยากแบบ อยากสู้แต่ก็ไม่ใช่ว่าชอบคำคอมเมนต์แรงๆนะคะ <laughs> รู้สึกค่ะแต่มันอยู่ข้างในก็รู้สึกว่า เออเราอาจจะไม่ได้อยู่ต่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใครจะได้ไปต่อและใครคือคนแรกที่ไม่ได้ไปต่อ
ก็คิด คิดเรื่องพรุ่งนี้มั้งค่ะว่าจะโดนออก
แล้วแต่ประชาชนนะครับว่าเขาจะให้โอกาสเราพัฒนามากแค่ไหนครับ มีอยู่แล้วครับมีหวาดเสียวทุกเมื่อครับ ถ้าจะมีใครคนหนึ่งหายไปก็รู้สึก ไม่บอกไม่ถูก
วันนี้คือนุกก็เต็มที่นุกก็พอใจแล้วอะค่ะ
ก็ยังทำไม่ดีเท่าที่ควรครับต้องทำให้ดีกว่านี้อีกครับ
ก็มีหวั่นค่ะเพราะหนูคะแนนน้อยก็ก็กลัวไม่ก็ไม่อยากให้ใครออก
กลัวค่ะกลัวไม่ได้อยู่ต่อ
อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเราจะได้รู้กันใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ด
อดใจรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะลุ้นกันพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศกับการประกาศผลอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดครับ
เอาละครับและตอนนี้นะฮะก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะฮะกับการประกาศผลนะครับซึ่งผู้ที่ได้ไปต่อนะครับมีได้เพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นนะครับ
ผมเชื่ออย่างยิ่งครับว่าตอนนี้บรรยากาศหน้าจอโทรทัศน์ทั่วทั้งประเทศก็คงจะเหมือนกับบรรยากาศในห้องส่งของเราตอนนี้ก็คือลุ้นระทึกครับผมและนี่คือโอกาสสุดท้ายของปีนี้ที่ผมจะได้พูดคำนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแปดคนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้อยเสียงในห้องส่งและอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึงวันนี้ตอน หกโมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้ไปต่อนะครับโดยที่ผมจะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าได้ยินชื่อของคุณ ผมขอให้คุณเดินไปทางซ้ายสุดของเวทีนั่นหมายความว่าคุณได้ไปต่อนะครับ และคนแรกครับที่ได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีกับ น็อตครับ
คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งครับและส่งให้สาวคนนี้ได้ไปต่อนดนดพนายางกูล
คนต่อไปนะฮะที่จะได้ไปต่อนะครับ เมื่อวานนี้ เขาได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไป สิบสาม คะแนนซึ่งมีด้วยกันสองคน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ เนสครับ
จากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับแต่ในที่สุดเขาก็ได้รับคำชมและวันนี้ เนสได้ไปต่อ
คนที่สามที่จะได้ไปต่อนะครับ เมื่อวานนี้เขามากับเพลง อยู่คนเดียวแอมครับ
จากความมุ่งมั่นถึงสามปีครับวันนี้เขายังมีโอกาสได้ทำความฝันต่อไป บนเวทีที่เขาใฝ่ฝัน แอม
คนที่สี่ที่จะได้ไปต่อ เป็นผู้หญิง ขอแสดงความยินดีกับ แอปเปิลครับ
เธอคนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับแต่เธอก็ยังยิ้มสู้และคนไทยทั้งประเทศให้โอกาสเธอได้สู้ต่อ
ตอนนี้นะครับแน่นอนครับเหลือตุมตาม จูเนียร์ กวาง และ ซิวี คนที่ห้าครับที่จะได้ไปต่อ ผมต้องขอแสดงความยินดีกับ ซิวีครับ
นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสได้ฟังเสียงของสาวอายุสิบห้าคนนี้กันต่ออย่างน้อยอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
เหลือสามคนนะครับ ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาทั้งสามคนเมื่อวานนี้นะครับได้รับทั้งคำติและคำชมจากพี่ๆทั้งสามท่านนะฮะแต่ว่าคำวิจารณ์ของพี่ๆทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่สิ่งที่จะตัดสินได้นะครับว่าใครจะได้ไปต่อเพราะสิทธินั้นนะครับเป็นของคนไทยทั้งประเทศ